สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คุณศรีสะเกษก็เด้งคือเก่าแล้วค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2021 นะคะณตอนนี้ก็เกือบจะ 10 โมงแล้วล่ะค่ะ เกดก็มีงานเยอะเลยนะคะ วันนี้จะต้องทำทั้งงานสวนทั้งงาน สนามหญ้านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้คือสามีไม่ได้ตัดหญ้าเนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ติดต่อกันหลายวันก็ตัดหญ้าไม่ได้ แล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันจันทร์แต่ว่าเป็นวันหยุดของอเมริกานะคะ เพราะว่าเป็นวัน Memorial Day เป็นวันหยุดประจำชาติ ก็เกดก็ได้หยุดแต่ว่าสามีไม่ได้หยุดนะคะ เกดก็ไปทำงาน วันนี้เกดก็เลยจำเป็นจะต้องตัดหญ้าด้วยตัวเองรอบบ้านนะคะ แล้วก็จะเข้าเมืองก่อนนะคะ จะไปหาซื้อดินมาปลูกผักด้วยนะคะ แล้วก็คือมีอะไรให้ทำหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้เกดเข้ามาภายในตัวเมืองบลูมสเบิร์กนะคะ จะไปที่ Giant ก่อน จะไปหาซื้ออาหารการกินก่อนนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่ Lowe's
นี่ก็เป็นบรรยากาศใน Giant นะคะ ตอนนี้เกดก็ได้ของมาหลายอย่างแล้วค่ะ ก็ออกมาช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งนะคะสำหรับพวกอาหารการกิน ก็บางอาทิตย์ก็เยอะหน่อย บางอาทิตย์ก็น้อย แล้วแต่ว่ามีอะไรขาดเหลือนะคะ เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยเติมน้ำมัน ราคาน้ำมันวันนี้เบนซินธรรมดาที่เกดเติมเนี่ยอยู่ที่3เหรียญกับ6เซนต์นะคะที่นี่ แต่ว่าที่อื่นเขาก็ขายกันแพงอยู่นะ3เหรียญ21เซนต์3เหรียญ9เซนต์3เหรียญ15เซนต์ก็แล้วแต่ปั๊มเขาจะขาย แต่ตรงนี้เกดก็มีส่วนลดด้วยนะ เนื่องจากว่าเกดซื้อของที่ Giant แล้วก็ได้แต้มสะสม ก็ลดไปตั้ง50เซนต์เลยนะต่อแกลลอนค่ะ ก็ เติมไปเต็มถังนะคะ ก็ได้ส่วนลดอยู่5เหรียญกว่านะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ
ตอนนี้เกดก็ออกมาจาก Giant แล้วนะคะ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็จะไปต่อที่ Lowe's นะคะ จะไปหาซื้อพวกดินนะคะ เอาไปเติมปลูก ผักนะคะ เพราะว่าดินไม่พอ ตรงนี้มีอะไรเนาะตอนนี้เกดอยู่ในบลูมสเบิร์กนะคะ เห็นมีรถFire Company นะคะ วิ่งไม่รู้เขาทำอะไรกัน
วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกัน 3 วัน วันนี้ท้องฟ้าเปิดอากาศสดชื่นแจ่มใสมากๆ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 เศษๆนะคะ วันนี้ผู้คนเขาก็เดินทางกันค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดเนาะเขาก็ไปทำกิจกรรม outdoor กัน บางที่ก็มีปาร์ตี้มีปิกนิกกันอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โลสแล้วนะคะ ที่นี่ดอกไม้สวยๆงามๆเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็เป็นของที่เกดได้นะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะไปจ่ายตังค์แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ
เสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะ ได้มาเยอะเลย เต็มคันรถเลยทีเดียวไม่รู้อะไรต่ออะไรค่ะ วันนี้คนก็เยอะนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดผู้คนเขาก็ออกมาหา ช้อปปิ้ง กันเยอะแยะเลยค่ะ นิกกี้สำรวจก่อนเลย นี่ดูเลยเต็มคันรถเลยทีเดียวนะคะ <laughs> อันนี้เป็นไอ้เคสสำหรับที่จะเอามาใส่ไอ้ tomato นะคะ ใส่อะไรก็ได้นะ ไม่ใช่เฉพาะ tomato ได้ดินมานะคะ ก็ได้เสา มาดูข้างๆว่าข้าวของต่างๆ <laughs> เต็มคันรถนะคะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะ นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านไปหาอะไรทานแล้วก็จะออกมาตัดหญ้าต่อค่ะ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ <laughs> เนี่ยจะต้องรีบเอาเข้าบ้านแล้ว อันนี้เป็นของเย็นนะ โอ้ยอะไรต่ออะไรเต็มคันรถพี่น้องจ้า
อันนี้คือดอกหญ้าในสนาม ลักษณะของเขาจะเหมือนคล้ายๆดอกฟันสิงโตแต่ว่าไม่ใช่นะคะ นี่เป็นดอกหญ้า เต็มสนามเลยค่ะ เหลืองอร่าม แต่เดี๋ยวเกดก็จะต้องตัดออกหมดแล้วนะคะ ก็ถ่ายมาให้ชมค่ะ ความสวยงามของธรรมชาติ
อุปกรณ์ทำสวน หนักนะเนี่ย รถบรรทุก <laughs> บรรทุกได้เยอะจริงๆ สารพัดไม่รู้อะไรต่ออะไรนะคะ คุ้มค่ามากค่ะรถคันนี้นะคะคุ้มค่ามาก เยอะเลย เยอะมาก ไม่ได้ล้างสักทีนะรถก็หลาย เป็นปีแล้วไม่ได้ล้างสักที <laughs> มีแต่ใช้อย่างเดียว อันนี้ก็จะเอามาทำ ไอ้ แขวนมะเขือเทศนะคะ เมื่อกี้นี่เก๋ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากตัดหญ้าเก๋ก็ ใส่ ไม้เนี่ยนะคะ ใส่เสาแล้วก็ใส่ เชือกโยงขึ้นไปเพื่อที่จะให้มะเขือเทศเขาขึ้นไปตามเชือกนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเอามาใส่มะเขือเทศเช่นกัน เดี๋ยวไว้ก่อน
สำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงค่ะ ตอนนี้ก็หิวแล้วนะคะ <laughs> ทำไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกฝรั่งเขาก็ทานกับขนมปังลักษณะนี้นะคะ เก๋ก็ชอบทานกับสลัดด้วยนะ แล้วก็ชาเย็นค่ะ อาหารเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะต้อง ไปทำงานตามปกติอีกเช่นเคยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไส้กรอกอร่อยนะ เมื่อวานนี้คือคุณสามีเขาซื้อมาเขาอยากทานนะคะ เก๋ก็ทำให้เขาทานไปเมื่อวานนะคะ อันนี้เหลืออยู่ 2-3 ชิ้นเก๋ก็เลยเอามาทอด อร่อย